ชุมชนที่พอเพียง ย่อมหมายถึงชุมชนที่พึ่งพาตนเองได้ โดยพึ่งพิงปัจจัยภายนอกให้น้อยที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพเกษตรกร หากรู้จักใช้ธรรมชาติสู้ธรรมชาติแล้ว จะสามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้เกือบทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สารเคมีที่ใช้ในการทำการเกษตร
ก็ต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยมันสามารถใช้เป็นอาหารเป็นยาได้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ เราแบ่งต้นไม้ออกในทางการแพทย์แผนไทยเราแบ่งต้นไม้ออกเป็นเก้ารสหลักๆตั้งแต่รสสุขุมหรือรสจืด ตั้งแต่รสเผ็ดร้อนรสหอมระเหยรสเมาเบื่อรสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเผ็ด แล้วก็รสฝาดเฟื่อนเราเลือกเอาประมาณเจ็ดรสเนี่ยเอามาใช้กับการเกษตรรสจืดนี่นะเราจะเอามากระตุ้น ล้างความเป็นกรดในดินล้างความเป็นพิษในดิน รสจืดเกือบทุกชนิดเช่นรางจืดเช่นข้าวเนี่ยนั้นรสจืดจะใช้รักษาพิษในร่างกายคนพิษในร่างกายสัตว์หรือแม้แต่พิษในดินเอารสจืดมาหมักเข้าแล้วผสมน้ำลดลงไปเนี่ยไม่เกินสามเดือนน่ะพิษในดินก็จะหายไปหมดรสที่สองที่คนกลัวกันมากที่สุดคือเชื้อราเชื้อราในโรคพืชนี่เราก็เอารสฝาดเกือบทุกชนิดซึ่งมีสารฝาดก็มาหมักเข้าก็เอาสารฝาดเนี่ยไปฉีดพ่นเอาไปรดราดเชื้อราก็จะหยุดการเจริญเติบโตรสที่สามเนี่ยเราใช้กับโรคพวก โรคแมลง แมลงหลายชนิดเนี่ยจะกลัวรสฝาด รสเผ็ดร้อนรสหอมระเหยรสเมาเบื่อนะหรือรสเปรี้ยว อันนั้นก็จะกันโรคก็ได้กันแมลงแมลงก็ได้สารพัดชนิดทั้งแมลงดูดแมลงกัดแมลงเจาะสารพัดเลยครับส่วนรสหวานรสมัน รสเอ่อรสเปรี้ยวรสหวานรสมันเนี่ยก็จะใช้เร่งดอกผลให้มันอร่อย เป็นฮอร์โมนกระตุ้นให้มันออกดอกออกผลได้ดี
สมุนไพรเหล่านี้เคยเป็นพืชพื้นบ้านของไทยมาแต่โบราณ แม้ว่าในปัจจุบันจะสูญหายไปกับการทำเกษตรเคมีที่กำจัดพืชทุกชนิดเพื่อหวังผลผลิตมากปริมาณ หากแต่ในความเป็นจริงแล้ว ผลที่ได้กลับกลายเป็นรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการซื้อสารเคมีและยาฆ่าแมลง นี่คือความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาไทยที่ใช้ธรรมชาติสู้ธรรมชาติ เป็นความรู้ที่เก็บสะสมผ่านกาลเวลาเพื่อเป็นมรดกของลูกหลานไทย เป็นการเลือกใช้สรรพคุณของพืชอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างสมดุลให้กับการเกษตร เป็นมหัศจรรย์แห่งสมดุลธรรมชาติ รากฐานของชุมชนที่ยั่งยืน